สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนปี 2568 นี้ค่ะ นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยมาดูว่าพลังงานความรักของ ชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ไพ่5ดาบเนาะ ความรู้สึกของคุณ พลังงานของคุณนะคะ นกมองว่าคุณจะแคร์ความรู้สึกของตัวเอง มากๆในเวลานี้นะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่า มันอึดอัดหรือว่าต้องอดทนหรือฝืนใจคุณหรือคุณรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณจะปล่อยนะคะ จะเป็นพลังงานแบบนั้น คุณจะไม่อยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่า อึดอัดนะคะ รับแรงกดดันมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คือนกมองว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะผ่านช่วงเวลา นั้นมาแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณกำลังเจอกับ พลังงานนี้ นกก็มองว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็อยากจะ หยุดนะคะ ให้ตัวเองได้พักกับพลังงานแบบนั้นแล้วนะคะเนาะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบออกมาจาก พลังงานที่แบบอึดอัดนะคะ ที่กดดันคุณอะ เหมือนคุณจะได้พักนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ พักจากทุกๆเรื่องนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเนาะ ความรักเป็นอย่างไรคะไพ่10เหรียญนะคะ ไพ่เดวิล เนี่ยบางคนคือ เดินออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ ก็คือคุณอาจจะอดทนมานานแล้วนะคะ หรือคุณใจเย็นมานานแล้ว แล้วคุณไม่ไหวแล้วอะค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องเดินออกนะคะ บางคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้ว ไม่คาดหวัง อะไรอีกแล้วอะก็คือจะได้ออกมานะคะ ก็คือเขา คือเป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังอะไรไม่ได้อะไพ่8ถ้วยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนไกลนะคะ นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย ก็ออกมาทั้งๆที่ยังรู้สึกแหละ แต่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ จะเป็นพลังงานแบบนั้น มี พลังงานของ ชาวราศีมังกรนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาเจ้าเสน่ห์นะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร 6ถ้วย คุณ ได้เจอกับคนที่เขามีวัยที่แตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีคนเก่าๆเนี่ยนกมองว่ามีโอกาสสูงมากๆนะที่คนเก่าจะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะขอโอกาสจากคุณเขา ยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะแต่ก็เป็นการกลับมาที่ดึงคุณเข้าไปสู่วังวนที่มันอึดอัดอีกนะคะคืออาจจะแช่ความสัมพันธ์นะคะอาจจะทำให้คุณเนี่ย กลับเข้าไปอยู่ในความรู้สึกที่อึดอัดนะคะความไม่ชัดเจนอีกก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่ากลับมา และสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะนกมองว่า คนคนนี้เนาะ เขาดูมีความจริงใจกับคุณนะคะแม้ว่าจะมีวัยที่แตกต่างกันเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ หรือโตกว่าคุณนะคะคุณมีความแตกต่างกันในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมประเพณีนะคะอายุที่แตกต่างกัน มีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะนกมองว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ จริงใจนะคะจริงใจกับ ชาวราศีพิจิกมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขา อยากมีคุณเป็นคนรักนะคะเป็นคู่ชีวิตอะไรแบบนั้นเลยนะคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจคุณนะคะจากบาดแผลที่คุณเคย เจ็บที่คุณเคยบอบช้ำมานะ โอ้ยคนคนนี้คือ เขาหลงไหลคุณมากหรือคุณก็จะรู้สึกได้ว่า เขามีแรงดึงดูดกับคุณสูงมากๆเกินต้านนะคะเขาจะทำให้คุณเนี่ยออกมาจากความโสดหรือว่าเขาจะทำให้คุณเนี่ยนะจากที่คุณอาจจะไม่คิดที่จะมีใครนะคะไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับใครเขาจะทำให้คุณน่ะ นะ อยากเปิดใจให้กับเขาอยากมีคนรักอยากมีแฟนอะไรแบบนั้นเลยนะคะด้วยพลังงานของเขาเนี่ยเข้ามาแล้วก็ทำให้โลกของคุณสดใสเนาะคุณเจอกันผ่านเพื่อนผ่านโลกออนไลน์งานสังคมก็ได้นะคะ เขาเป็นคนเก่งค่ะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆคนคนนี้ King of Swords พลังงานของ พ่อไม้แม่ไม้นะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบนกมองว่าบางคนเขาเคยผ่านการหย่าร้างมาเป็นม่ายนะคะบางคนก็เคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาก็ได้เหมือนกันเขาอาจจะโสดมานานนะคะแต่การที่เขามาเจอคุณเนี่ย คุณก็ดึงดูดเขาเกินที่เขาจะต้านทานได้นะคะเพราะฉะนั้นนะ มองว่าตัวเขาเองค่อนข้างชัดเจน ถ้าเขาชอบก็คือชอบนะคะรู้สึกดีก็คือเขาจะ พูดอย่างชัดเจนแล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะแล้วเขาก็จะมีแค่คุณเท่านั้นนะคะนะเป็นคนที่จริงจังนะมีความเป็นผู้นำเป็นคนเก่งมี ความฉลาดนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับ ราศีพิจิกหน่อย สี่ไม้ค่ะ เนี่ยเขาจริงจังนะ เขาจริงจังนะคะ คนคนนี้เขามีตัวเลือก เขามีทางเลือก อื่นๆ แต่เขาโฟกัสที่คุณนะคะ คุณทำให้เขาเนี่ยเพ้อหาคุณนะคะเนี่ย เขาอยากผูกมัด อยากชัดเจนกับคุณนะคะ อยากมีสถานะ อยากแต่งงานเนาะ ไพ่สี่ไม้เป็นไพ่ของการแต่งงาน สร้างชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ คนคนนี้อยากเดินหน้ากับคุณค่ะ อยากดูแล อยากปกป้องคุณนะคะ นะ ไพ่หกดาบอะคุณอาจจะอยู่ไกลกัน เขาก็อยากเดินทางมาหาคุณนะคะ มาดู action ของเขานะคะสำหรับชาวราศีพิจิก action ของเขาเนี่ยเขาจะ ดูเขาชัดเจนมากๆ มีความตั้งใจ มีความกล้าหาญมากๆในความรักครั้งนี้นะคะ มีพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ กรกฎนะ ครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้ หรือว่ามีศาสนาวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ เป็นนักเดินทาง เป็นคนที่ รักสุขภาพนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ คือนกมองว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เขาจริงจังอะ แล้วก็เขาให้เกียรติคุณมากๆนะคะ action ของเขาเนี่ยคุณ นั่นแหละเขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังเขาซีเรียสในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือคิดวางแผนที่จะมาเจอคุณนะคะ แล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะเห็น ความสม่ำเสมอของเขานะคะ ความใส่ใจเนาะ เขาเป็นคนละเอียดแล้วก็มีระเบียบวินัยในตัวเองมากๆนะ เขาดูแลคุณนะคะ แล้วก็ใส่ใจคุณมากๆ พอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับความรัก ของเรา ราศีพิจิก หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะคุณจะเห็นความสม่ำเสมอนะคนคนนี้ สองเหรียญนะคะไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ บางคนเนี่ยมีคนเก่ากลับมาแล้วก็มีคนคนนี้เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณนะคะ อยากให้คุณเนี่ยตัดสินใจให้ดีนะคะ คุณอาจจะต้องอยู่ใน จุดที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะไพ่เก้าถ้วยไพ่ก็บอกว่าให้คุณเลือก คนที่คุณรู้สึกสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ใช่ คุณอยู่แล้วมีความสุขนะคะเนาะ ก็ ลองดูนะคะ นี่คือไพ่แนะนำคุณ แต่คนไกลเนี่ยมีเกณฑ์มากๆเลยนะคะ ที่แบบ คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังกับคนคนนี้ ถ้าคุณไปต่อกับเขานะ เพราะว่าคุณจะเป็นหนึ่งเดียวของเขา เขาจะรักคุณ แล้วเขาก็จะปฏิบัติกับคุณในรูปแบบที่แบบ คุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ คุณจะเป็นหนึ่งเดียว คุณจะเป็นคนที่สำคัญนะคะ แล้วเขาก็จะรักคุณแค่หนึ่งเดียวเช่นกันนะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกการ support ให้กับช่องของเราค่ะ ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ